สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่อง เสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผม เกิดเรื่องแล้วนะครับผม ผมลืมห้องคอนโดเสี่ยนนท์นะครับผม ผมจำไม่ได้ว่าเลขห้องอะไรนะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ที่ทางฉุกเฉินนะครับ แล้วก็โทรหาเสี่ยเอ็มนะครับ เสี่ยเอ็มก็นอนด้วยกันนะครับผม แต่ก็ยังไม่มีใครตื่นนะครับผม สวยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ ทางฉุกเฉินนะครับผม อยู่คอนโดเสี่ยนนท์นะครับ มองเห็นสนามกีฬาราชมังคลาเลยนะครับผม ยิ่งใหญ่จริงๆ วิวโคตรดีนะครับผม แต่ตอนเนี้ยผมจะเข้าห้องยังไงนะครับ <laughs> ลืมจริง ลืมจริงนะครับผม เพื่อนให้ไอ้คีย์การ์ดที่ว่าอันนี้อยู่นะครับ ให้เอาไว้ลงลิฟต์ลงอะไรนะครับ แต่ประเด็นคือ ผมลืมเลขห้องนะครับ จะเคาะก็ไม่ได้ โทรหาเสี่ยเอ็มก็ไม่รับนะครับผม พี่นนท์ก็ยังไม่ตื่น ซอบี้ก็ยังไม่ตื่น โอ้โห นะครับก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับผม ว่าแบบโอ้โห เกิดเรื่องจริงๆนะครับ แล้วผมจะได้เข้าตอนไหนนี่ ก็ต้องรอเพื่อนตื่นนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวมานั่งพูดคุยกันเนาะนะครับผม เอ่อ ตอนนี้นะครับ เอ่อ ผมเช็คเที่ยวบินนะครับของอิหร่านเนาะ ก็ยังอยู่กลางทะเลนะครับ <laughs> แต่ว่าเห็นว่าอีกเดินทางน่าจะประมาณ สี่ชั่วโมงเนาะ ก็จะถึงที่ไทยนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผม อีก สามสี่ ชั่วโมงก็จะถึงที่ไทยนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับผม อ่า นะครับ เพราะว่าจะไปได้ไปหาอิหร่านนะครับผม ตอนช่วง สี่โมงห้าโมงนะครับ อีกสักหน่อยนึงก็จะได้เข้าห้องนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครตื่นนะครับผม ผมก็ลืมห้องนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทักหาแล้วนะครับ <laughs> ลืมจริง ลืมจริงนะครับผม ตอนนี้ได้มานั่งทางฉุกเฉินนะครับ นั่งรอเนาะ เพราะว่าไม่รู้เลขห้องอะไร นึกก็นึกไม่ออกนะครับ เพื่อนก็บอกไว้นะครับผม เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มานอน อ่า คอนโดเสี่ยนนท์เนาะ เสี่ยนนท์เพื่อน เพื่อนแบบว่าใจดีมากนะครับผม บอกว่าเออมันยังไม่มีที่นอนก็มานอน อ่า ห้องพี่มา มาคอนโดพี่ก็มาโอ้โห แบบคอนโดแกแบบว่าโอเคมากเลยนะครับผม บอกดี ดูดีมากที่จอดรถกว้างขวางนะครับผม โอ้โหแบบ เพื่อนแบบโอเคนะนะครับ ได้ ได้นอนได้อะไรเนาะ คอนโดเพื่อนนะครับผม วัฒนาเพื่อนนะครับ สุดยอดมากนะครับผม มีคอนโดในเมืองเนาะ ก็ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผม อืม ตอนนี้ก็เวลานะครับประมาณเที่ยงเนาะ อีกไม่นานเพื่อนก็น่าจะตื่นแล้วนะครับ ก็มาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าสวยจริงๆ จำไม่ได้ไหมครับผม โอ้นะครับ เสี่ยเอ็มก็ปลุกไม่ตื่นนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอไปก็ได้สักพักหนึ่งนะครับ นี่ผมอยู่ตรง อ่า นี่นะ นั่งชมวิวนะครับผม โกโก้ไหม <laughs> โอ้ยลืมเฉยไหมอยู่ดีก็ ขึ้นมานะครับขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์มาตอนแรกก็ขึ้นชั้นผิดด้วยแล้ว เสี่ยนนท์อยู่ชั้นสิบนี่หว่าเราก็เลยขึ้นมานะครับผม ก็โห สวยนะครับห้องก็สวยสวยนะครับโอ้ยเปิดคอนโดเสี่ยนนท์นะครับผมห้องอย่างดีนะครับผม บอกเพื่อนแบบว่าสุดยอดอีหลีนะครับมีผมก็เป็นมีเสี่ยนนท์เป็นไอดอลหนึ่งคนนะครับผมที่ประสบความสำเร็จเนาะสำหรับผมนะแล้วก็บอสโจนะครับผมนี่เป็นไอดอลนะครับผมในเรื่องของการทำงานต่างๆนะครับผมบอสโจก็จะเป็นคนที่แบบ สุดยอดนะครับในการคิดโซเชียลอะไรต่างๆนานานะครับผม เพื่อนนี่สุดอีหลีนะครับ ยอมรับนะครับแล้วก็ผมก็เป็นไอดอลตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาทำช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยซ้ำนะครับผมก็ติดตามมาตลอดแล้วก็คุยกับพี่นนท์ตลอดนะครับพี่นนท์มีอะไรแกก็คุยให้คุยด้วยตลอดไม่มีปัญหาเลยนะครับผมก็ด้วยดีนะครับแกก็ต้อนรับอย่างดีนะครับผมเราก็พยายามช่วยเหลืออะไรพวกพี่แกได้เราก็ช่วยเหลือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรสดนู่นนี่นั่นช่วยงานช่วยอะไรไปหมดนะครับเพราะว่ายินดียินดีที่ที่จะทำนะครับยินดีที่จะไปยินดีที่ช่วยเหลือเพราะว่าเพื่อนก็ให้โอกาสเราตรงนี้นะครับได้มาถ่ายทำเนาะ อันนี้พูดจากใจนะครับผมจาก <coughs> น้องชายคนนี้นะครับ <coughs> นะครับก็ ผมพร้อม support นะครับทุกคนนะครับพร้อม support อีลาพร้อม support สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมก็จะเห็นคลิปในช่องเนาะหลากหลายนะครับผม พร้อม support นะครับผมเข้ามาตรงนี้ผมมาด้วยใจนะครับผม ส่วนเรื่องเงินทองเรื่องอะไรเงี้ยผมไม่ได้ อ่าซีเรียสมากนะครับเพราะว่าผมว่าโอกาสตรงนี้มันมากกว่านั้นแน่นอนครับผมที่จะได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้มา อ่าถ่ายได้มาเห็นเบื้องหลังได้มาเห็นอะไรต่างๆนะครับผม คืออย่างเช่นมาทัวร์กรุงเทพอย่างเงี้ยเนาะมาด้วยใจนะครับเพราะว่าไหนจะค่าน้ำมันที่พงที่พักเนาะมาหลายวันก็คือเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะครับเราคิดถึงว่าเฮ้ยเราได้อะไรนี่คือประสบการณ์นะครับหลายๆอย่างนะครับที่มันไม่มีใครสอนแน่นอนนะครับแล้วหน้างานจริงๆนะครับเราเห็นเลยนะครับว่าเออตรงไหนเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม โอ้สุดยอดนะครับผมถือว่าได้มาตรงนี้ถือว่าได้เรียนรู้นะครับผมเพื่ออาจจะไปปรับใช้ในองค์กรด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรก็ให้บอสโจช่วย นะครับผมช่วยบอสโจอ่า ช่วยบอสโจมีอย่างเช่นไลฟ์สดเราก็พอทำได้ถ่ายทำเราก็พอทำได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นการ ช่วยโปรโมทเนาะก็ช่วยเพื่อนได้ทุกอย่างนะครับพร้อม support นะครับพร้อม support อีลาพร้อม support บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อย่างเช่นอีลาออกเพลงใหม่มาอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบเออไทยรถแห่จะได้ cover เด้นะครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับก็ติดตาม พี่ๆเนาะไทยรถแห่นะครับอ่าเพราะสมาชิกก็ทำช่องกันหลายคนนะครับก็ขอบคุณด้วยพี่น้องที่ติดตามแล้ว ขอบคุณจริงๆจากใจนะครับผม ให้ทีมงานไทยรถแห่เนาะช่วงนี้เนาะเข้าพรรษานะครับก็ยังไม่ค่อยมีงานกัน แต่พอทำคลิปให้พี่น้องดูเนาะนะครับผม ขอบคุณพี่น้องจริงๆนะครับก็โอ้คนติดตามทีมงานไทยรถแห่เยอะมากนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมแล้วก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันแน่นอนนะครับกับ ไทยรถแห่ปะทะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมอันนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับแล้วก็มีรถแห่อีกสองคันเนาะลำเพลินเต้ยเสด็จนะครับหน่วยหนึ่งหน่วยที่สองนะครับสุดยอดแน่นอนนะครับผมเล่น เล่นสามคันนะครับผมบอกโอ้ผมดีใจนะครับที่ได้เอารถแห่นะครับไปช่วยอีกรอบหนึ่งนะครับผมรอบนี้เป็นเปิดเปิดวงใหญ่เลยนะครับโอ้โหผมแบบ สุดยอดสุดยอดนะครับวงของอีหลาเลยนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การ ต้อนรับอย่างดีแล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมก็พูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ได้รับรถสิบสองล้อไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับผมสำหรับไทยรถแห่นะครับก็มีคนถามว่าให้เจิมไหมก็เดี๋ยว ให้อีหลาเจิมแน่นอน <laughs> นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะสิบสองล้อนะครับก็ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า ยินดีที่จะ support อยู่แล้วเนาะ support อีหลา support บอสโจนะครับแค่บอกแค่นั้นนะครับเรา ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเพราะว่าโอ้โหได้มาตรงนี้ผมว่าคิดว่ามันก็แบบ เป็นบุญของผมแล้วนะครับผมเพราะว่าเฮ้ยเราก็อายุแค่นี้นะครับแต่ว่าได้ได้มีโอกาสมาแบบนี้แล้วบอสดีมากเสี่ยนนท์ก็ดีอีหลาก็ดีทุกคนทีมงานทุกคนดีหมดนะครับผมทุกคนให้กำลังใจอะไรทุกคนให้ตลอดนะครับก็ต้องขอบคุณ จริงๆนะครับจากใจเนาะนะครับผมแล้วก็ พูดคุยกันได้เม้นพูดคุยกันได้นะครับผม ก็อีกสักหน่อยนึงก็จะได้เตรียมตัวอาบน้ำนะครับผมเตรียมตัวไปรับอีหลานะครับก็ตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายหนึ่งแล้วนะครับก็ฝากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจนะครับในคลิปต่อไปด้วยเด้อนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณแรง support นะครับผมสัญญาว่าผมจะ support อีหลา support บอสโจ support สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ต่อไปเรื่อยๆแล้วถ่ายคลิปให้พี่น้องดูเนาะเด็กคนนี้ก็ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากทำคลิปสนุกๆให้พี่น้องได้ชมนะครับผม อันนี้มันจากมันน่าจะเสียงอะไรรุ่นนี้ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ